ดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับไฟโตวี่นะคะ ดิฉันทานไฟโตวี่มาได้ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วค่ะ น้ำหนักลดลงไป 3 กิโลนะคะ จากปกติเนี่ย 73 กิโลนะคะ ตอนนี้เหลือ 70 กิโลค่ะ เนี่ยค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะไฟโตวี่ นะคะ ทานแล้วรู้สึกว่าเบาสบายนะคะ คุณทานไปเนี่ยหน้าตาผิวพรรณคุณจะสดใสขึ้นเลยนะคะ ถ้าให้ทายอายุก็คงจะทายไม่ถูกกันนะคะ ว่าสักเท่าไหร่ นะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทานดู เพราะว่าในไฟโตวี่ตัวนี้นะคะ จะมีไคโตซานดักจับไขมันนะคะ เวลาคุณทานเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้คุณถ่ายท้อง รู้สึกเบาโล่งสบาย อาจจะถ่ายบ่อยๆสำหรับการดีท็อกในครั้งแรกนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายแบบท้องเสียนะคะ ถ่ายนิ่มเบาสบาย รู้สึกตัวว่าโล่งนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทานดูนะคะ สวัสดีค่ะ